อนามัยโลกเตรียมบรรจุแอสปาร์แตมเป็นสารก่อมะเร็ง แอสปาร์แตมนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มมากมาย ตั้งแต่น้ำอัดลม น้ำผลไม้ ไปจนถึงหมากฝรั่งปราศจากน้ำตาล จะถูกบรรจุเข้าในรายการสารที่อาจก่อมะเร็งในมนุษย์ขององค์กรระหว่างประเทศเพื่อการวิจัยโรคมะเร็ง หรือว่า ไอ เอ อาร์ ซี ขององค์การอนามัยโลกเป็นครั้งแรก การตัดสินใจของ ไอ เอ อาร์ ซี ที่เสร็จสิ้นเมื่อเดือนมิถุนายน มีเป้าหมายในการประเมินอันตรายของสิ่งต่างๆ บนพื้นฐานของรายงานการศึกษาวิจัยที่ได้รับการเผยแพร่ออกมา ซึ่งไม่ได้ระบุถึงปริมาณการบริโภคสารแอสปาร์แตมที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับสารแอสปาร์แตมมากมาย เมื่อปีที่แล้วการศึกษาในฝรั่งเศส เก็บข้อมูลของผู้ใหญ่ หนึ่งแสน คน พบว่าผู้ที่บริโภคสารให้ความหวานแทนน้ำตาลในปริมาณมาก ซึ่งรวมถึงแอสปาร์แตม มีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งมากกว่าผู้ที่บริโภคสารเหล่านี้ในปริมาณที่น้อยกว่า และการศึกษาในอิตาลีช่วงต้นคริสตทศวรรษที่ สองพัน ระบุว่าโรคมะเร็งที่พบในหนูมีส่วนเกี่ยวข้องกับสารแอสปาร์แตม อย่างไรก็ตามการตัดสินใจของ ไอ เอ อาร์ ซี ที่ผ่านมากับสารชนิดอื่นๆ ได้สร้างความกังวลในหมู่ผู้บริโภค ซึ่งนำไปสู่การฟ้องร้อง และสร้างแรงกดดันให้กับผู้ผลิต ให้ปรับปรุงสูตรหรือเปลี่ยนมาใช้สารชนิดอื่นเพื่อความปลอดภัย แต่บางครั้งการตัดสินใจนี้ก็สร้างความสับสนให้กับสาธารณชนเช่นกัน ทางแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับเรื่องนี้เปิดเผยกับรอยเตอร์ว่า การบรรจุแอสปาร์แตมเป็นหนึ่งในสารที่อาจก่อให้เกิดมะเร็ง มีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นให้เกิดการวิจัยมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อช่วยให้หน่วยงานกำกับดูแลผู้บริโภคและผู้ผลิตได้ข้อสรุปที่ชัดเจนร่วมกัน